ผมเรียนอย่างนี้ครับอย่าเน้นเกี่ยวกับเรื่องของผักและผลไม้นะครับ พืชทั้งสองชนิดนี้เนี่ยนะครับมันมีบริบทที่ต่างกันอันนี้เรื่องเรื่องแรกที่อยากจะเรียนนะครับเพราะว่าผักเนี่ยมันเป็นพืชอายุสั้น แล้วก็เป็นพืชที่ต้องการสภาพดินสภาพแวดล้อมภูมิอากาศลักษณะของการจัดการ และการตลาด ที่ต่างกัน นะครับแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่แต่ละชนิดของผักตอนนี้ผักประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับหลายชนิด อยู่อยู่ในสภาพที่น่าห่วงก็คือ เรามีการนำเข้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งใน PowerPoint นั้นผมได้เตรียมตัวเลขว่าแต่ละปี เรามีการนำเข้าเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับตอนนี้ปีนึงก็ตกประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาท ในการนำเข้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักจากทางประเทศจีน ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้ส่วนมากก็จะเป็นผักเขตหนาวแต่ว่าผักของประเทศไทยที่จะ อยู่ยงต่อไป ที่จะเป็นทั้งแหล่งของสารอาหาร และเป็นพฤกษเคมีหรือเป็น พืชสมุนไพรไปด้วยในตัวนะครับ ก็คือผักเมืองร้อนของเรา แล้วก็นอกจากนั้นแล้วผักของเรานั้น ก็ จะมีเอกลักษณ์ที่ มีความ โดดเด่นของตัวเองนะครับอย่างเช่นกระเทียม หอม อะไรพวกนี้นะครับตัวเลขเราก็ พอสมควรแต่พริกเรามีการนำเข้าเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าเรื่องของแรงงานเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลย สำหรับเรื่องของพริกนะครับ ทีนี้เรื่องของผักเนี่ยส่วนมากแล้วเกษตรกรรายย่อยเนี่ย มักจะมีเขาเรียกว่าจะมีผู้ผู้จัดการ supply chain คือจะไม่อยู่แบบโดดเดี่ยวเพราะงั้นก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับเพื่อที่จะดำเนินการในการผลิตแล้วก็มีการทำการตลาดมีผู้จัดการเรื่องการตลาด ไปในตัวเพราะฉะนั้นเรื่องของผักเนี่ยมันค่อนข้างจะมีการเขาเรียกว่ามีการ ไดนามิกของตัวเองไปตามสภาพแวดล้อมนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เรา ห่วงน่าห่วงก็คือเรื่องของทางด้านพื้นที่ปลูกที่อยู่ในพื้นที่สูงเนี่ย ไม่สามารถทำเกี่ยวกับเรื่องของ จี เอ พี หรือว่าระบบมาตรฐานได้เพราะเนื่องจากว่าบางพื้นที่เนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์ของตัวเองอันนี้เรื่องสำคัญ ทีนี้ผักเนี่ย บทบาทที่สำคัญในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับในการที่จะทำให้เขามีความเข้มแข็งขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าผักในส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตลาดกลางเนี่ยจะมีบทบาทที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าผักนี่เกินครึ่ง เขาจะเข้าตลาดกลาง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตลาดกลางบางแห่งตอนนี้ก็มีกลไกในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเรื่องของมาตรฐานเรื่องของระบบความปลอดภัย ตลาดกลางหลายที่ก็จะมี แลบของตัวเองในการตรวจเรื่องของความปลอดภัยของผักที่เข้าตลาดกลางแล้วก็เข้าไปช่วยในการพัฒนากลุ่มของเกษตรกรที่จะเข้าสู่ตลาดกลางด้วย ในปี เจ็ดสิบ สองห้าเจ็ดศูนย์ แผนพัฒนาฉบับที่ สิบสามเนี่ยนะครับก็บอกว่า จะเพิ่มตลาดกลางในท้องถิ่น อีกประมาณ สิบสอง แห่งด้วยกันเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะพัฒนาชาวสวนผักรายย่อย ที่จะเชื่อมกับทางตลาดกลางทั่วประเทศ อันนี้เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับเรื่องของการพัฒนาผัก แต่ว่าแน่นอนที่สุดครับเรื่องของผักเมืองหนาวซึ่งไม่ใช่ผักท้องถิ่นของเรานั้น เราก็คงจะต้องมีระบบวิธีการปลูกอย่างอื่นอย่างเช่นของที่เป็น plant factory หรือจะเป็นไฮโดรโปนิกในบางพื้นที่ที่อากาศมันเหมาะสม ซึ่งตอนนี้ทางเอกชนก็พัฒนาไปเยอะในเรื่องตรงนี้ ทีนี้ตัวผลไม้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ถ้าดูสแกน กวาดข้อมูลทั้งหมดทั่วประเทศที่กับเรื่องของผลไม้เนี่ย ตอนนี้ที่เรายังอยู่ได้ และก็รายได้ดีที่สุดก็คือทุเรียน ถ้าเป็นผลไม้อื่นๆนั้นตอนนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่พอที่จะ รักษาตัว โดยเฉพาะส้มสมัยก่อนนั้นเคยเป็นพระเอก ในเรื่องของการปลูกและทำรายได้ของเกษตรกรแต่เนื่องจากการแปรเปลี่ยนของสภาพแวดล้อมภูมิอากาศเนี่ยทำให้เกิดโรคที่สำคัญที่เขาเรียกว่า เชื้อคล้ายแบคทีเรียที่มันเข้าไปอยู่ในท่ออาหารของส้ม ทำให้ส้มนั้นอายุสั้นและเราจะต้องใช้สารปฏิชีวนะในการฉีดเข้าไปเพื่อทำลายเชื้อตัวนี้ก็เลยทำให้ส้มทั่วไปนั้นจะมีต้นทุนที่สูงและก็แรงงานนี้จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเหลือเฉพาะทุเรียน ซึ่งทุเรียนนั้นก็ยังห่วงอยู่ว่า ตลาดที่เราพึ่งอยู่หลักขณะนี้ก็คือจีนประเทศเดียว เพราะฉะนั้นการที่จะมีการวางนโยบายเรื่องของการตลาดเรื่องของทางด้านการค้าขายกับเรื่องของทางด้านการเมือง ระหว่างไทยกับจีนจะเป็นอย่างไรถ้าตรงนี้เราวางตัวไม่ดี โอกาสที่เราจะมีปัญหากับเรื่องของทุเรียนในตลาดจีนก็อาจจะมีมากขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็คือเรื่องของทางด้าน โลจิสติกเพราะว่าเราจะต้องผ่าน ทางเรือก็ดีหรือต้องผ่านประเทศอื่นๆถ้าไปทางรถ เพราะงั้นทุเรียนเองเนี่ยเราก็ต้องมีการเขาเรียกว่า จับตาในการที่จะทำข้อมูลอันนี้อย่างใกล้ชิด ทีนี้ โดยภาพรวมนะครับ ของรายย่อยเกษตรกรรายย่อยเนี่ยผมอยากจะคุยในเรื่องของภาพรวม จะเป็นผักหรือผลไม้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่า รายย่อยถ้าเป็นไม้ผลที่มีราคา อย่างเช่นทุเรียนณปัจจุบันคนทำแค่ห้าไร่สิบไร่เนี่ย ในลักษณะที่เป็น Family Business นี่นะครับ เขาก็ยังสามารถที่จะทำคุณภาพได้ ถ้าเขามีแรงงานในครอบครัวที่เพียงพอหรือจะมีการจ้างแรงงาน นอกครอบครัวเข้ามาช่วยในเป็นช่วงๆเนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถทำ รายได้ที่อยู่ได้สิบไร่นี่สามารถมีรายได้ปีนึงก็เป็นล้านบาทเพราะว่าหนึ่งไร่สามารถทำรายได้ถึง หนึ่งแสน บาทณปัจจุบันนะครับเนื่องจากราคาต่อกิโลเนี่ย มันตกเข้าไปตอนนี้ประมาณร้อยกว่าบาท นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอนาคตของทางด้านเกษตรกรรายย่อยถ้าเป็นผลไม้เนี่ย มันก็อยู่ที่การขับเคลื่อนทางด้านการตลาด ปลายทาง ถ้าตลาดในประเทศนั้นมันจะไม่ใหญ่พอในการที่จะทำให้รองรับเรื่องของปริมาณ supply ทั้งหมดได้ ทีนี้รายย่อยเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดการรวมตัวหรือรวมกลุ่มกันถ้าเป็นไต้หวัน ญี่ปุ่นอันนั้นก็ใช้กลไกสหกรณ์ในการที่จะทำให้เกิดพลัง ของกลไกสหกรณ์ที่จะรวมกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนทั้ง supply chain แต่สหกรณ์สำหรับประเทศไทยนั้น เอ่อเขาเรียกว่า ทางด้านวัฒนธรรมของเราเองเนี่ยนะครับในการรวมกลุ่มเนี่ย เราจะมีปัญหา มักจะมีปัญหามาตลอดก็เลยทำให้การพัฒนาเรื่องของสหกรณ์นั้นยากเราจะหาวิธีอื่นอย่างไรอย่างเช่นบางที่เนี่ยเขาก็ใช้วิธีเรื่องของทางด้านคลัสเตอร์ ซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทำอย่างไรที่จะมีการเข้าไปดำเนินการทำให้เกิดการเข้มแข็งในลักษณะที่เป็นการจัดการภาพรวมตรงนี้ ถ้ายังไป ในลักษณะแบบนี้ก็คิดว่าวันหนึ่งอาจจะสะดุด เพราะว่าตอนนี้อย่างทุเรียนเองเนี่ยหรือผลไม้หลายชนิดเนี่ย เขาจะต้องพึ่งพาล้ง ในการรวบรวม แล้วก็เพื่อทำการส่งออกและล้งก็ต้องมีผู้ตัดทุเรียนเพื่อเก็บทุเรียนเพื่อโยงทุเรียนตรงนี้เนี่ยนะครับรายละเอียดมันจะเยอะมาก เกษตรกรรายย่อยเนี่ยจะมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ วัฒนธรรม ซึ่งทางบางท่านได้ได้ได้คุยไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงเขากลัวมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่พอมีอะไรมาสะดุด เขาก็จะไปกันทั้ง ทั้งพื้นที่เลยนะครับไปกันเป็นกระแสเลย อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี มีการปลูกกระท่อม เขาก็เลยเปลี่ยนจากนามาขุดเป็นนากระท่อม ทั้งผืนเลยครับเยอะมากตอนนี้แทบจะไม่ค่อยมีใครอยากทำนาแล้ว เพราะว่ากระท่อมนั้นสามารถที่จะใช้เวลาเพียง ห้าถึงหก เดือนก็เริ่มเก็บเกี่ยวและทุก ยี่สิบ วันหรือหนึ่งเดือนเขาก็สามารถมีรายได้แล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่มันเป็นไปตามกระแส และการไปดำเนินการเพื่อทำให้เกิดระบบตรงนี้เนี่ย มันไม่เกิดขึ้น ก็จะทำให้ความมั่นคงและยั่งยืนของอาชีพเกษตรกรตรงนี้ จะไม่มั่นคงและยั่งยืน อันนี้ก็ประเด็นหนึ่ง ทีนี้ เอ่อ เรื่องของทางด้าน ทัศนคติ อันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ เอ่อสะกิด หรือให้เป็นข้อสังเกตว่า ทางด้านการเกษตรของประเทศไทยนี่นะครับเราจะมอง การเกษตรนั้นเป็นเกษตรกรรม เกษตรกรเกษตรกรรม แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันต้องมีทัศนะในการคิดตรงนี้ใหม่ ก็คือเรื่องของทางด้านการมองเป็นลักษณะของอุตสาหกรรม คือมองเชิงระบบ อย่างเช่นของมาเลเซียเขาก็ใช้การเกษตรของเขาเขาเรียกว่า agro-based industry เป็น agro-based industry เพราะฉะนั้นพอมองเป็นเชิงอุตสาหกรรมวิธีคิดการบริหารการจัดการการพัฒนาการใส่เรื่องของงบประมาณ การพัฒนาคนเพื่อรองรับตรงนี้ก็จะมองเป็นเชิงของอุตสาหกรรม ทางประเทศออสเตรเลียเขาจะมองเป็นลักษณะของ primary industry นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อคิดอันหนึ่งที่ผมคิดว่าขณะนี้การเกษตรประเทศไทยถึงเวลาที่จะต้อง ปฏิวัติ ถ้าเราไม่คิดใหม่ ปรับปรุงใหม่ทั้งระบบ ตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่ อาจจะคอลแลบได้ ในบางชนิดในบางพื้นในบางพื้นที่ อันนี้สำคัญมาก ระบบการเรียนการสอน จะต้องเปลี่ยน ให้เป็นลักษณะของ work study และ entrepreneur ก็คือประกอบการไปด้วยในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราคุยกันพยายามพัฒนาเยอะเหลือเกินขณะนี้ก็คือเรื่องของ Smart Farm Technology ซึ่ง Smart Farm Technology จะใช้เซ็นเซอร์จะอะไรก็แล้วแต่นะครับตรวจวัดภูมิอากาศเรื่องของข้อมูลอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก และการใช้เครื่องมือตรงนั้นเนี่ยนะครับ การเชื่อมโยง การที่จะมีผู้บริการ ในการจัดการดูแลเขาเรียกว่าบริการ ในการใช้ smart เทคโนโลยีอันนี้สำคัญมากไม่งั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่หรือรัฐเอาไปใส่เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็น พิพิธภัณฑ์ อันนี้เรื่องสำคัญมากๆที่ผมเจออยู่ด้วยตัวเองณขณะนี้ ระบบวิจัย เกษตรกรที่ต้องมีส่วนร่วมเหมือนกับที่ท่านอนันต์ได้คุยไปเลยเมื่อสักครู่นี้ จะต้องเป็น on farm research คือต้องใกล้ชิด กับผู้ใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นไม่ใช่อยู่คนละ layer หรือว่าทำงานวิจัยเพื่อที่จะตีพิมพ์เป็นหลัก อันนั้นจะต้องคิดไม่งั้นเราก็จะไปยาก สุดท้ายที่ผมอยากจะ ทิ้งเอาไว้อีกส่วนหนึ่งเนื่องจากวันนี้ก็มี นักการเมืองหลายท่านมาคุยด้วย การเมืองของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรในการที่จะดูแลเกษตรกร รายย่อยรายเล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทำไงที่จะให้ภาคการเมืองของเรานั้นเกิด good governance มากยิ่งขึ้น ผมอยู่ที่สวนณขณะนี้สิ่งที่ทุกข์ทรมานมากที่สุด ยิ่งฝนตกเยอะ ก็คือหญ้าครับ ขณะนี้ เราจะต้องใช้สารกำจัดวัชพืช จะอินทรีย์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอมันมีหญ้าเยอะๆการจัดการแรงงานก็ไม่มี รถที่จะเข้าไปทำงานก็ลำบาก เพราะฉะนั้นการที่จะต้องมีเครื่องมือ ก็คือเรื่องของสารกำจัดวัชพืช ที่ทำอย่างไรที่ต้นทุนไม่สูง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนอกจากนั้นก็คือบูรณาการสหวิชา การเกษตรซึ่งการเกษตรนั้นเป็นวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ด้วยกันเพราะฉะนั้น งานตรงนี้มันจะต้องมีองค์ประกอบไม่ใช่เฉพาะการเกษตรเท่านั้นอุตสาหกรรมก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ mechanic ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้เรื่องของ food science ก็ต้องมาเกี่ยวข้องตรงนี้เรื่องของทางด้านออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ต้องเกี่ยวข้องตรงนี้ทางด้านการตลาดก็ต้องมาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยและส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของ องค์กรท้องถิ่น ที่จะต้องเข้ามาช่วย support อบตอบจ เทศบาลจังหวัดอันนี้จะเป็นเรื่องการขับเคลื่อนที่สำคัญมากตอนนี้แรงงานมีปัญหาการที่จะหาแรงงานมาก็ต้องมีผ่านหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำอย่างไรที่จะให้เกิด one stop service ที่จะช่วย support เกษตรกร นะครับแล้วก็ขอ สุดท้ายอีกนิดหนึ่งนะครับว่างานวิจัย ของอาจารย์นิพนธ์ TDRI เที่ยวนี้ อยากที่จะให้ลงถึง ตัวเกษตรกรถึงตัวถึงถึงตัวสังคมเกษตรกรแต่ละพืช แต่ละครอบแต่ละท้องที่ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะนำเฉพาะผู้ที่เป็น stakeholder มาคุยคุยคุยเนี่ยไม่พอครับอาจารย์ครับอยากจะให้ลง สรุปให้ลงลึกอีกนิดหนึ่งเพื่อที่จะนำไปสู่ภาคปฏิบัติ